สวัสดีครับ พบกับครูพิมดในเพจ CapMod Tutor แล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ หลังจากที่เราได้ทราบนะครับว่า ข้อสอบนะครับ สำหรับ <coughs> ในสิบตำรวจสายอำนวยการนะครับ ได้ปรับเปลี่ยนอัตราส่วนนะครับ ก็คือคณิตศาสตร์โอ้จากแต่ก่อนนี่เยอะเลย สามสิบ สามสิบห้า นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ สิบ นะครับ จะไปอัดใส่ตัวเทคโนโลยีเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ แล้วก็กระจายไปยังวิชาอื่นๆนะครับ เห็นเทคโนโลยีสารสนเทศนี่เยอะเลยนะครับ ก็ สามารถเข้ามาดูเข้ามาชมการติวโดยพี่มดได้นะครับสำหรับวิชาคอมพิวเตอร์สารสนเทศอะไรพวกนี้นะครับ ก็พี่มดจบวิศวะอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมนะครับ แต่ว่า ตั้งแต่ตอนเป็นยศ สิบตรีเนี่ยก็ทำงานด้านคอมพิวเตอร์มาตลอดนะครับ ไล่ตั้งแต่พวกเดินสายแลน ทำ network ทำเว็บไซต์ทำอะไรพวกนี้ก็ก็ได้คลุกคลีนะครับ ไม่ไม่ได้เรียนตอนปวชก็เรียนมาบ้างนะครับ แต่ว่ามา ซึมซับจากการทำงานนะครับ เข้าสายแลน เทคโนโลยีการต่อ network การต่อ Wi-Fi การต่ออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ปอตรีเนี่ยมาเรียนมาเรียนวิศวะ แล้วก็ตอนปโทนะครับ ถึงถึงมาได้มาคลุกคลีอีกรอบนึง เพราะว่าตอนปโทเรียนการจัดการไอทีนะครับ ก็พอพอไหวพอได้เนาะ เพราะว่าเวลาที่น้องเอาข้อสอบพวกคอมพิวเตอร์อะไรมาให้ทำก็ก็คิดว่าพอทำได้เกือบเกือบหมดนะครับ ในนี้เนี่ยคอร์สพี่มดก็ไม่ต้องห่วงครับในการเรียนนะครับ ว่าจะไม่แน่นเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ แค่มันมีแค่สองอย่างก็คือรู้กับไม่รู้นะครับนะก็มันไม่ได้มีเหมือนคำนวณนะครับ มันคือวิชาพวกนี้คือ ดวงด้วยแล้วก็ความขยันนะครับคำนวณเนี่ยตอนนี้แทบจะไม่เกี่ยวแล้วนะครับ ก็ขอฝากไว้เนาะนะครับ ก็ขอให้น้องๆตั้งใจนะครับก็ในการสอบตำรวจอำนวยการปีนี้นะครับ ก็ระเบียบการอะไรก็ออกมาเกือบหมดแล้วก็ลองไปไปเช็คไปศึกษาดูนะครับ แล้วก็รอสมัครวันที่ สิบสอง นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ